สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ วีวีรภาพทุ่มเงินซื้อลอตเตอรี่พร้อมเผยเลขเด็ด วีวีรภาพ สุภาพไพบูลย์นักแสดงหนุ่มชื่อดังในวัย สี่สิบสอง ปี ที่เป็นผลงานวงการบันเทิงมากมาย และอยู่ในวงการบันเทิงมานานพอสมควร เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสี่ยงโชค กับสลากกินแบ่งรัฐบาลมาก จึงได้มีคอนเทนต์ซื้อลอตเตอรี่และอวดรางวัลให้แฟนๆตื่นเต้นแทบทุกงาน ล่าสุด วีวีรภาพพลาดที่จะเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลในงวดวันที่ หนึ่ง เดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้พร้อมโพสต์โชว์เลขเด็ดผ่านสตอรี่ ไอ จี ได้เห็นกันชัดๆว่า พร้อมระบุข้อความสั้นๆ ลงทุน แปดร้อย โดยมีเลข สองหกสองหนึ่งสองหก และ สี่หกแปดแปดหกสอง และ เจ็ดหกเก้าหกเจ็ดสอง และ หนึ่งห้าสามเก้าสี่ห้า ชุดละ สอง ใบ รวมทั้งหมด แปด ใบ งานนี้แฟนคลับนักเสี่ยงโชคคอหวยทั้งหลาย คงไม่พลาดที่จะเก็บเอาเลขเด็ดไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลุ้นดวงของตัวเองด้วย แปดร้อย รอลุ้นว่าจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่ แฟนคลับพร้อมอวยพรขอให้ได้รางวัลใหญ่อย่างใจฝัน ขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม รับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ